สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวประภัสสรไพวันม.5/9เลขที่41ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐมนต์ อุณาโลม 5/9เลขที่42ค่ะ
ค่ะ จะ มาเสนอ ให้อาจารย์พิบูลชมสมบัตินะคะ
เสนอ เรื่องตรีโกณ เอ้ย ฟังก์ชันตรีโกณค่ะ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ ฟังก์ชันตรีโกณมิติคือมุมมองจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก บทนิยามของฟังก์ชันตรีโกณมิติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีข้าม มีชิด มีฉาก เป็นคำย่อที่แทนความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉาก ยกตัวอย่างดังนี้นะคะ เดี๋ยวณัฐมนต์นารมณ์จะเป็นคนแสดงวิธีทำนะคะ
เคลียร์ให้มันรู้เรื่องให้มันจบ
ค่ะ
ค่ะ โจทย์ของเรา คือ เมื่ออยู่ห่างจากฐานของประภาคารแห่งหนึ่ง 115 ฟุตค่ะ ชี้ด้วย จะมองเห็นยอดประภาคารเป็นมุมเงย 60 องศา จงหาความสูงของประภาคารนี้ค่ะ
วิธีทำนะคะ สูตรก็จะได้ แทน 60 องศา เท่ากับข้ามส่วนฉาก
พูดกับป๋าว่าอะไร
h
ว่าผู้ชายพูดแค่นี้พูดสั้นๆเลย
x เบาๆจะได้
จะได้
h เท่ากับ x แทน 60 องศา
60 องศา
ดังนั้น
h
นางไม่ได้ห่วงใคร
h
เท่ากับ
นางห่วงป๋ากับมะว่าเขาจะคิดยังไง
เท่ากับ 10
115
115 วงเล็บรูท 3 h เท่ากับ
ไม่ได้ห่วงมันหรอก
115 คูณ ถอดรูท3ก็จะได้ 1.732 พอมาคูณกันเราก็จะได้ 119.18 ฟุตนะคะ
9.8 นี่คือความสูงของประภาคารนี้นะคะ ตามโจทย์ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ
โจทย์เป็น จุดย่อ อ่านตั้งแต่แรกเลย
โจทย์เป็นคำ
เอ้ย อ่านสองอ่ะ อ่านข้อสองอ่ะ
นี่คือโจทย์นะคะ เป็นจุดย่อของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ตลาดอยู่ห่างจากบ้านแสงดาว 1.8 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากโรงเรียน 2.4 กิโลเมตร ทุกๆวันหลังเลิกเรียน แสงดาวจะต้องขี่จักรยานไปแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดก่อนกลับบ้าน แต่ในตอนเช้าแสงดาวจะขี่จักรยานตรงไปโรงเรียน โดยไม่ผ่านตลาด จงหาว่าแต่ละวันแสงดาวขี่จักรยานเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรค่ะ แสดงวิธีทำดังนี้ค่ะ
สูตรนะคะ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b กำลังสอง
นี่คือสูตรของ พีทาโกรัส
ค่ะ c กำลังสองเท่ากับ a 2.4กำลังสองบวก 1.2กำลังสอง c ยกกำลังสองเท่ากับ 5.76 บวก 1.44
อุ๊ย
c ยกกำลังสองเท่ากับ
อย่ามาทำลายสมาธิ
7.2 แล้วก็จะหาค่า นะคะ รูท 7.2 ถ้าถอดรูทออกมาเราก็จะได้
ลองรูปเลย เนี่ยที่บอกว่ามันตก
2.68
ใช่ป่ะ แล้วตรงนี้บุ๋ม
ได้ระยะทางจากบ้าน
แล้วตรงเนี้ยปูด ตรงเนี้ยก็ปูด
ได้ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่ากับ 2.68 กิโลเมตร แต่ละวันแสงดาวเดินทางเท่ากับเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยม ก็เอา 1.2 บวก 2.4 บวก 2.68
ได้เท่ากับ
เท่ากับ 6.28 เป็นคำตอบค่ะ
ค่ะ นี่คือ
วิธีทำ
ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ
ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ
โจทย์นะคะ จงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านหนึ่งยาว 7 เซนติเมตร และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 25 เซนติเมตรค่ะ วิธีทำค่ะ
วิธีทำนะคะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เท่ากับ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง a กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ b กำลังสอง a กำลังสองเท่ากับ c คือ 25 ยกกำลังสองลบ b 7กำลังสอง
กำลังสอง
a ยกกำลังสองเท่ากับ 25
25 2
25คูณ25
เป็น
625
25
ลบ 77
49
a กำลังสองเท่ากับ 6ลบกันได้
625 ลบกับ49
576
ค่ะ
พอ a 576 วิธีถอดรูทนะคะ ก็จะได้ a เท่ากับ 24 นี้คือได้ส่วนสูงเท่ากับ 24 เซนติเมตร แล้วเราก็จะมาหา
เขียนไว้ดิส่วนสูง
ส่วนสูง
เขียนไว้ส่วนสูง24เซนติเมตรค่ะ
พื้นก็จะมาหาสูตรพื้นที่นะคะ พื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เพื่อเท่ากับเศษ1ส่วน2ฐานนะ ฐานเท่ากับ7
ส่วนสูงเท่ากับ24
สูงก็ 24พอคูณกันเสร็จก็จะได้ 84 ตารางเซนติเมตรเป็นคำตอบค่ะ
เซนติเมตร ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ